คำเตือน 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 คำเตือน
อากาศสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับทีเด็ดบอลเต็งจารย์โต้งเช่นเคยนะ อ่ามีบอลเต็งมาฝากสองคู่เหมือนเดิมนะ วันนี้ใครสนใจบอลเต็งอะไรเพิ่มเติมก็อย่าลืมแอดไลน์ทักหาจารย์โต้งได้เลยนะครับผม ก็มีทีเด็ดให้ตลอดนะแล้วก็มีกลุ่มไลน์เซียน หนึ่งกลุ่มนะผมสองกลุ่มสามกลุ่มนะมีเซียนตัวจริงมีนำเล่นบอลสดนะผมอ่าก่อนจะไปดูทีเด็ดวันนี้นะผมก็ หนึ่งคู่เมื่อวานนะ ขออภัยด้วยนะครับผม <coughs> อ่ามีหนึ่งคู่เมื่อวานเอ้ยมีสองคู่นะผม ก็ซึ่ง เจ้าแล้วก็เสียหนึ่งคู่นะผมแต่ไม่เป็นไรนะวันนี้เราแก้ตัวกันใหม่นะผม ก็ก่อนจะเข้าไปดูที่ให้ทีเด็ดกันก็ขอขอบคุณเว็บดีๆจากเว็บ Hattrick เจ็ดแปดเก้านะผมที่ทำให้จารย์โต้งมีเว็บดีๆเล่นนะใครสนใจอยากเล่นเว็บเดียวกับจารย์โต้งก็แอดไลน์ ด้านล่างขวามือได้เลยนะผมบอกว่ามาจากคลิป YouTube อาจารย์โต้งนะ อ่าเราไปเริ่ม เริ่มกันเลยนะผมที่เด็ดคู่แรกนะผมจะไปกันที่คริสตัลพาเลซจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะผมสำหรับคู่นี้เคยเจอกันมา เคยเจอกันมาสิบครั้งนะผมสิบครั้งแล้วนะสำหรับการเจอกันระหว่างสองทีมนี้เดี๋ยวไปดูห้านัดล่าสุด กันดีกว่านะผม ห้านัดล่าสุด สำหรับการเจอกันของสองทีมนี้ก็ถือว่าคริสตัลชนะ ได้สองครั้งเสมอสองนะผม ถือว่า ผลงานดูดีอยู่นะครับช่วงนี้ของ อาเดี๋ยวดูเกมห้านัดล่าสุดของคริสตัลพาเลซกันบ้างนะคริสตัลพาเลซนี่ชนะสองแพ้หนึ่งเอ้ยแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับผมแล้วก็ไปดูเกมเตะในบ้านของเขากันบ้างนะ ฟอร์มคริสตัลพาเลซ ช่วงนี้ก็ถือว่า ปานกลางนะไม่ไม่ตกต่ำเท่าไหร่นะผมสำหรับคู่นี้จะเตะกัน ในเวลา ตีสามของประเทศไทยนะ ก็ไปดู เกมของนิวคาสเซิลกันบ้างนะผมเกมของนิวคาสเซิลห้านัดล่าสุดนะ ห้านัดล่าสุดของนิวคาสเซิลนี่ ถือว่า ผลงานไม่ค่อยดีเลยนะสำหรับช่วงนี้ของนิวคาสเซิลนะซึ่งเปิดบ้านแพ้ให้กับเชลซีหนึ่ง เชลซีถึง สองศูนย์ นะผมอ่าเดี๋ยวไปดูเกมเยือนบ้างนะเกมเยือนก็ถือว่าแบ่งแต้มได้นะ แล้วก็บุกไปแพ้ให้กับ เซาท์แฮมป์ตัน สองศูนย์ เลยนะสำหรับนิวคาสเซิลนะผมอ่าคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่สูสีมากนะผม ก็จะเป็นทางด้านของคริสตัลพาเลซ เปิดมาต่อครึ่งลูกนะคริสตัลพาเลซนี่ แต่วันนี้ผมแนะนำเลยนะ เข้าไปดูที่เบ็ดสามหกห้านะครับผม เบ็ดสามหกห้านี่ น้ำน้อยกว่า น้ำสูงกว่านี่จะเป็นบอลต่อนะครับผม น้ำน้อยนี่จะเป็นบอลต่อนะ น้ำเยอะนี่จะเป็นบอลรองนะผม คู่นี้รู้สึกว่าสูสีเลยทีเดียวนะสำหรับคู่นี้ครับผม ต่อปอนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวไปดูเอาค่าน้ำในนี้แล้วไปเทียบในเว็บนะครับผม อ่ะวันนี้รู้สึกจะป่วยนิดนึงนะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะผมในเสียงของตัวเองนะ อ่าเดี๋ยวไปดูค่าน้ำนะผม ไปดูน้ำนะว่าอ่าน้ำในเว็บให้ที่เก้าสิบนะผม เก้าสิบนะ น้ำนี้ติดลบนะผม ซึ่งจะมีทีมหนึ่งน้ำล้นนะผม และอีกทีมหนึ่งน้ำไม่ล้นอันนี้ให้เก้าสิบสามนะผม ซึ่งผมชัวร์เลยนะ ตัดสินชัวร์เลยนะ แทงไปที่คริสตัลพาเลซนะผมไม่ต้องลังเลเลยต่อปอปอนะผมกดไปเลยนะ กดไปเลยนะสำหรับผมวันนี้ก็กดไปนะครับผม ก็คริสตัลคริสตัลพาเลซชนะ หนึ่งศูนย์ แน่นอนนะผม อ่าเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูทางด้านของอีกคู่กันเลยนะ อีกคู่อาจารย์โต้งจะให้ไปที่ซังเปาลีนะครับผม ซังเปาลีนะลีกเยอรมันนะครับผม บุนเดสลีกาสองนะ ซังเปาลีนะครับผม ซังเปาลีจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของออสนาบุกนะ ออสนาบุกนี่สองทีมนี้ถือว่า <coughs> เจอกันเป็นสิบครั้งแล้วนะผม ซึ่งจะเป็นซังเปาลีนะ คู่นี้สังเกตง่ายๆเลยนะ จะไม่จบต่ำนะผม ต้องสองมีสองลูกแน่นอนนะผม มีสองลูกแน่นอนนะ ซังเปาลีชนะได้หนึ่งครั้ง เสมอสอง แล้วก็แพ้สองนะผม ถือว่าเป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งเลยทีเดียวนะ สำหรับคู่นี้จะลงหวดแข่งกันในเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีนะผม เป็นเวลาของประเทศไทยนะ โอเคนะ คู่นี้ก็ไปดูห้านัดล่าสุดของซังเปาลีนะ ซังเปาลีผลงานช่วงนี้ถือว่าย่ำแย่เลยทีเดียวนะผม เกมหน้าไม่ค่อยยิงเลยนะ บุกไปแพ้ให้กับ เอฟ ซี พาเดอร์บอล ศูนย์เจ็ด นะผม สองศูนย์ เลยทีเดียว แต่ว่าก็วันที่ สิบสาม เดือน สิบเอ็ด ที่ผ่านมาก็บุกไปชนะเวเดอร์แบนเมนนะ ถึง สี่สอง นะผม อ่า เดี๋ยวไปดูเกมในบ้านของซังเปาลีนะ ซังเปาลีนี่เกมในบ้านถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะผม ถือว่าแพ้ในบ้านแค่ครั้งเดียวเองนะ ที่เหลือชนะ ชนะสองเสมอนะครับผม ถือว่าเกมในบ้านถือว่ายังดูดีอยู่เลยทีเดียวนะ อ่าเดี๋ยวดูทางด้านของทีมเยือนบ้างนะครับออสนาบุกนะออสนาบุกนี่เกมห้านัดล่าสุดนี่ถือว่า ชนะสองเสมอสองถือว่าเกม พอใช้ได้นะผมลูกเกมไม่เป็น เหนือไม่เป็นรองกันนะผมสำหรับสองทีมนี้นะ อ่าเดี๋ยวไปดูเกมเยือนของ ออสนาบุกกันบ้างนะผมออสนาบุกนี่เกมเยือน ไม่เคยแพ้ใครเลยนะถือว่าเกมเยือนนี่ถือว่า ดูดูดีเลยทีเดียวนะสำหรับออสนาบุกนะสำหรับคู่นี้ผมแนะนำไม่ให้เล่นเต็งนะครับผมผมแนะนำให้เล่นสูงดีกว่านะ ให้เล่นสูง ให้ไปที่สูงดีกว่านะผมสำหรับคู่นี้นะออกบอลสูงแน่นอนนะผม อ่า ออกบอลสูงแน่นอนนะครับผมดูน้ำน้ำเท่าเก้าสิบ เก้าสิบนี่ ผมแนะนำให้ไปที่สูงเลยนะเพราะว่าบอลออกสูงแน่นอนนะผมอ่าผมได้ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูบินนะอ่าจันโต้งได้แทงไปคู่ละพันคู่ละพันนะผมเอาทุนคืนก่อนนะ สำหรับใครอยากตามอาจารย์โต้งก็ตามได้เลยนะ ไม่ว่ากันนะใครชอบก็สวนใครไม่ชอบก็ สวนได้เลยใครชอบก็ตามนะ ก็ วันนี้ก็คงต้องลาทุกคนกันไปเพียงเท่านี้นะผมไว้เจอกันใหม่ เวลาเดิมนะผมใคร ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และสับตะไคร้คลิปนี้ด้วยนะวันนี้ก็ต้องลาทุกคนกันไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่ พรุ่งนี้นะครับผมว่าจะมาทำ คลิปเกี่ยวกับบอลอะไรต่อไปนะต้องลาทุกคนกันไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ